คลิปนี้ห้ามพลาดเลยสำหรับคนที่ไม่อยากเสียเวลาไปกับการเดินหาโซนต่างๆด้วยตัวเอง ไม่ต้องทนร้อน ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย เพราะพวกเราจะพาเพื่อนๆไปชมงาน Disney 100 Village แบบละเอียดยิบ ไม่ว่าจะเป็นสินค้า กิจกรรม ทั้งโซนฟรีและโซนที่ต้องใช้ตั๋ว ว่าเขามีอะไรเตรียมไว้ให้พวกเราได้ตื่นตาตื่นใจกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
แล้วก็มาถึง Asiatique กันแล้วนะคะ แล้วก็อยู่ในลานจอดรถนะคะ เดี๋ยวเดินเข้าไปทางนี้กันเลย
งานฉลองครบรอบ 100 ปีกับ Disney ทำให้มีการจัดอีเวนต์เฉลิมฉลองแบบนี้ขึ้นในหลาย ๆ ที่ทั่วโลกนะคะ ส่วนของไทยก็มีเช่นกัน โดยเราจะใช้ชื่อว่า Disney 100 Village งานนี้จะแสดงอยู่ใจกลางกรุงที่ Asiatique The Riverfront มีตั้งแต่วันที่ 24 มีนาไปจนถึง 31 กรกฎาคมค่ะ โดยงานจะเริ่มตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าไปจนถึงเที่ยงคืนกันเลยทีเดียวค่ะ อ๋อ แล้วก็ธีมงานเป็นสีเมทัลลิกม่วงๆนะคะ เผื่อเพื่อนๆอยากจะเอาไปประยุกต์ใช้กับชุดกันค่ะ สำหรับคนที่จองตั๋วไว้ล่วงหน้าก่อน 24 มีนาคม จะได้รับส่วนลดนะคะ แต่ตอนนี้ตั๋วจะเป็นราคาเดียวกันทั้งออนไลน์และหน้างานค่ะ มีราคาตามนี้ค่ะ ซึ่งจะมีแค่ 4 โซนที่เราต้องเสียเงิน ราคาจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับวันที่ไปและอายุของผู้ใช้ตั๋วค่ะ แต่สำหรับคนที่อยากเข้าพิซซ่าพัทซึ่งเป็นโซนที่ให้เราได้ตีกอล์ฟตามด่านต่างๆจำเป็นต้องจองวันและเวลาล่วงหน้าก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าหากเราซื้อตั๋ว 3 โซนนี้ โซนใดโซนหนึ่งก็ได้ จะได้ตั๋วเข้าโซนสวนดอกไม้เจ้าหญิงฟรีค่ะ หลังจากที่จองตั๋วแล้วเนี่ย เราสามารถเลือกให้ส่งไปรษณีย์หรือส่งออนไลน์ก็ได้ค่ะ โดยนำข้อมูลการซื้อออนไลน์มาแลกรับบัตรแข็งได้ที่หน้างานนะคะ บัตรแยกโซน แต่ละคนอาจได้ character ต่างกันออกไปนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆเดินมาทางเดียวกัน จุดแรกที่จะถึงคือด้านหลังของโซน Disney Merchandise Hall ค่ะ และนี่ก็คือร้านแรกที่เรามาถึงค่ะลวิภาจิวเวลรี่ ร้านนี้มีตู้เกมคีบสุ่มของรางวัลด้วยนะคะ เล่นด้วย 1 โทเค็นในราคา 200 และ 3 โทเค็นราคา 500 ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาพูดเรื่องโซนต่างๆกันนะคะสำหรับข้อมูลตรงนี้ก็แอบยากนิดนึง ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ ค่ะ เราก็จะขอแบ่งทั้งหมดออกเป็น 12 โซนนะคะ เริ่มจาก Disney 100 Express Train ห้องทางซ้ายมือนี้เป็นห้องจำหน่ายบัตรนะคะ จุดจำหน่ายบัตรที่เราเห็นก็จะมีอยู่ 2 จุดด้วยกัน คือบริเวณนี้และบริเวณนี้ค่ะ ที่เรายืนอยู่จะมีหอนาฬิกาและรถไฟที่เอาไว้สำหรับถ่ายรูปเช็คอินน่ารักน่ารักค่ะ ตรงนี้จะเป็นด้านหน้าโกดัง 9 ที่เป็น Disney Merchandise Hall แหล่งรวมสินค้าน่ารักจาก Disney เราเดินวนโซนนี้นานมากค่ะ เพราะของเขาน่ารักจริงๆ แล้วก็ถ้าขึ้นไปตรงบันไดชั้น 2 เนี่ย จะเป็นโซน Frozen Exhibition ที่ต้องใช้ตั๋วเข้าค่ะ แอบกระซิบว่าบริเวณด้านหน้านี้มี KFC ด้วยนะคะ ต่อไปเป็น Mickey Mouse and Minnie Mouse สวัสดี Statue เราจะได้เจอมิกกี้และมินนี่ยืนสวัสดีแบบไทยค่ะ ซึ่งมีที่เดียวในโลกเลยนะคะ ที่สำคัญพลาดไม่ได้เลยกับโซน Mickey's Art Box เหมาะมากเลยนะคะสำหรับคนที่อยากได้รูปเท่ๆ กับห้องกระจกที่มีจอฉายภาพเป็นมิกกี้เมาส์แบบ 360 องศา แต่เราพลาดไปแล้วว่าที่เห็นกันอยู่คือเราฝากเพื่อนถ่ายมาให้นะคะ เสียดายมากสำหรับห้องนี้ไม่เสียเงินนะคะ ตรงโกดัง 2 ตอก 2-4 เนี่ย มีร้านอาหารไทยตามสั่งที่ราคา เราว่าก็โอเคนะคะ พร้อมมีที่นั่งให้ด้วยค่ะ ลองไปดูกันได้ค่ะ
นี่ค่ะ พอออกมาหน้า Star Wars ก็จะมีพวกฉากให้เราถ่ายรูปตรงนี้นะคะ
The Rails of Animation เขาจะเอาฉากมาตั้งให้เราได้ถ่ายรูปกับเรื่องโปรด character ที่ชอบกันแบบยาวเลยค่ะ เยอะจัด ซึ่งเขาได้เรียงมาเป็นไทม์ไลน์เลยว่าเรื่องไหนมาก่อน แนะนำให้ถ่ายตรงนี้ในตอนที่มีแสงนะคะ ในส่วนต่อไป ตรงนี้ก็ได้รวมเรื่องราวสั้นๆของเหล่าเจ้าหญิงที่เราไม่เคยรู้ในการ์ตูนหรือนิทานไหนๆมาก่อนนะคะ หากกดปุ่มก็จะมีแสงไฟที่เข้ามาเพิ่มเป็นลูกเล่นอีกนะคะ น่ารักมากๆ ตรงทางเดินนี้ยังมีบูธถ่ายรูปของเจ้าหญิง Toy Story และ Frozen ด้วยนะคะ ติดกับซุ้ม paint หน้าในราคา 380 บาทที่ทำได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ
เหรอ ไปเถอะไป
ไปต่อค่ะกับ Star Wars Experience โซนนี้เป็นอีกโซนที่เปิดแอร์เย็นฉ่ำ โดยที่เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยนะคะ จะอยู่ตรงข้ามกับทางออกของโซน Enchanted Garden ของเจ้าหญิงค่ะ โดยในโซนนี้จะมีหุ่นขนาดใหญ่ที่ตั้งโชว์ และห้องเกมที่เราได้ลองขับยานไล่ยิงศัตรูค่ะ เกมนี้แอบเล่นยากนิดนึงนะคะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
Disney Merchandise Hall นอกจากจะมีสินค้าน่ารักน่ารักขายแล้ว เขายังมีกิจกรรมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นถ่ายวิดีโอด้วยฟิลเตอร์ของ Disney 100 Village ติดแท็ก Disney 100 Village เพื่อลุ้นรับรางวัล หรือจะเป็นถ่าย TikTok เพื่อรับภาพฟิล์มไปกันฟรีๆก็มีค่ะ ถือว่าสนุกแล้วก็เพลิดเพลินดีนะคะ ซึ่งรอบๆของโซนเนี้ยมีร้านเยอะมากเลยค่ะ Mickey Go Thailand Photo Spot ที่ให้เราได้ถ่ายรูปกับรูปปั้นของ The Gang Mickey Mouse ที่มากันในธีมประเพณีของไทย พร้อมฉากริมแม่น้ำเจ้าพระยาสุดแสนโรแมนติก ซึ่งเราเดินไปไม่ถึงค่ะเลยไม่มีรูป ดูของขายกันไปก่อนนะคะ ต้องขอโทษทุกคนจริงๆค่ะ เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีสินค้าจากช็อปต่างๆ ให้ดูกันยาวๆเลยค่ะ จบกันไปแล้วกับโซนฟรีต่างๆนะคะ ต่อไปจะเป็นอีก 4 โซนที่มีค่าใช้จ่ายหรือต้องไปซื้อบัตรเพื่อเข้านะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากหอนาฬิกาหรือจุดซื้อบัตรจุดแรกที่เราเข้ามาในงานค่ะ นั่นก็คือหน้าโกดัง 4 เราจะเดินขึ้นไปตามบันไดสีน้ำเงินนี้ และจะเจอกับ Frozen Exhibition ตรงบันไดทางขึ้นเราว่าเขาทำได้น่ารักมากเลยนะคะ ทางด้านหน้ามีให้ถ่ายรูปคู่กับเอลซ่าและแอนนาด้วยค่ะ เดินเข้าไปจะเจอกับทางเดินในป่าที่ประดับไปด้วยไฟและแสงสีม่วงสวยงาม ที่จะพาเราไปยังห้องหิมะที่มีรูปปั้นเอลซ่าและทุกคนรออยู่ค่ะ บอกเลยว่าโซนนี้อากาศเย็นพอตัวแล้วค่ะ ห้องนี้มีบ่อบอลและก็สไลเดอร์ที่เล่นได้ทุกวัย ด้านข้างจะมีจอแบบ interactive ที่เป็นเกมให้เราได้ปาบอลเล่นกันได้ค่ะ แอบมืดนิดนึงกับห้องต่อไปค่ะ เหมือนจะเป็นฉากที่เอลซ่าเขาใช้พลังตอนไปเกาะน้ำแข็งนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศไม่ทันกันเลยทีเดียวกับห้องสีส้มในฤดูใบไม้ร่วงอย่าง Frozen 2 ห้องนี้มีแทมโพลีนให้เล่นด้วยค่ะ อ่ะ สนุกใหญ่ เดี๋ยวก่อนค่ะ เขาจำกัดน้ำหนักนะคะ อ่านกฎกันก่อนนะ ห้องต่อมาเหมือนโดนทิ้งอยู่กลางทะเลอะค่ะ ที่ไม่ธรรมดาคือเราได้เป็นเอลซ่าที่เดินอยู่บนน้ำแข็งด้วยค่ะ สำหรับ Frozen Exhibition เนี่ย ไม่ได้ถูกใจแค่เด็กๆนะคะ บอกเลยว่าเราก็ชอบมากเหมือนกันค่ะ <laughs> และเราก็มาจบโซนนี้ด้วยสีสันที่พวกเราระบายกันเอง พร้อมถ่ายรหัสบนหน้าจอเพื่อนำไปให้พี่ๆพนักงานปริ้นให้ ได้ของที่ระลึกกลับบ้านกันแบบไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยค่ะ เฮ้ย กว่าจะหาเจอนะคะกับ Marvel Universe The World Outside Your Window แหมเดินหลงทางอยู่นาน กว่าจะเจอกับไอรอนแมนยักษ์ที่รอต้อนรับอยู่ค่ะ ยืนเก๊กอยู่หน้าทางเข้าเลย เดินเข้ามาในจุดแรกก็จะเจอกับ comic หลายเล่มที่ไม่มีวางขายแล้วนะคะ พวกเราสามารถเปิดอ่านกันได้ที่นี่ค่ะ เอากลับไม่ได้นะ ในขณะที่เดินเข้าไปเรื่อยๆ ก็มีหน้าปก comic กว่า 100 เล่มจัดแสดงอยู่ ซึ่งถือเป็นเล่มพิเศษค่ะ มามาถ่ายรูปกันหน่อย สแกน save ไฟล์ลงเครื่องได้เลยนะคะ สะดวกมากๆ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันใน Stark Tower กันแล้วนะคะ ดูเกาะพวกนี้สิคะ จุดที่น้องยืนหากเราถ่ายด้วยเลนส์วายจะได้ครบทุกเกาะเลยนะคะ
Hello, sir. Very good, sir. I've also prepared a safety briefing for you to.
เดินทะลุผ่านสะพานสายไหมไบฟรอสต์มาก็เจอค้อนค่ะ
ขี้โกง เอาปิดมา น้องอย่าดึงมากน้องดึงมา อ่ะเดี๋ยวดูพี่ยกนะดูพี่
ห้องต่อไปให้พวกเราได้ลองใช้พลังแบบ Doctor Strange กันด้วยค่ะ เออ แบบนี้เขาจะรับเข้าแก๊งไหมคะเนี่ย
ว่ามีเก้าอี้ให้เรานั่งวาดรูปแล้วก็พอเราวาดเสร็จก็จะไปขึ้นบนนั้นเลย แล้วจอก็จะเป็นแบบ interactive ก็คือเราสัมผัสแล้วเขาจะมีลูกเล่นด้วย นะคะ ไอรอนแมนสีรุ้ง ปับ
ห้องต่อไปสนุกมากค่ะ เป็นห้องเกม Arcade ให้เล่นกันแบบไม่อั้น โดยเฉพาะ VR จำลองให้เราเป็นไอรอนแมน บอกเลยว่าอันนี้พลาดไม่ได้ สนุกมากๆค่ะ
ยิงนิ้วโป้ง เละอะ <laughs> อยู่ตรงหน้าแล้วเกลอยู่ตรงหน้าไปยิง <laughs> ไปยิง เฮ้ย <laughs> เอาสายพันมั่วเลยน้องเกล
ถ้าอยากได้ความรู้เพิ่ม สามารถสอบถามพี่ๆพนักงานได้เลยนะคะ เขาพร้อมแนะนำ เราเองก็ต้องขอบคุณข้อมูลเหล่านี้ที่ได้จากพี่ๆด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
นี่ก็เป็นห้องภาพลวงตานะคะ เราก็เข้าไปข้างในนี้ แล้วใช่ไหม แล้วเราก็จะไปถ่ายตรงนี้ มันก็จะเป็นภาพลวงตา ใช่ ช่วยตรงนี้
ว่าแต่ทำไมเราต้องเดินอ้อมไปมาเวลก่อน ทั้งที่เดินผ่านสวนเจ้าหญิงไปมาแต่ไม่เข้าสักที อ่ะ นี่แหละค่ะ คือเหตุผล คือเราคิดไว้ว่าสวน Enchanted Garden ในตอนกลางคืนต้องสวยกว่ากลางวันแน่ๆเลย แล้วเราก็เลือกถูกค่ะ ทั้งน่ารักและก็โรแมนติกมากค่ะ แต่ ติดอยู่นิดนึง
เธอตาเหลือก
<laughs> ไม่ใช่เจ้าหญิงทุกองค์นะคะ เอาจริงๆเราก็รับได้แหละ รวมๆแล้วก็น่ารักดีนะคะ ชอบตรงที่เขาเลือกประดับด้วยดอกไม้ที่แตกต่างกันออกไปตามคาแรคเตอร์ของแต่ละคน และยังมีแท่นหรือจุดที่ให้เราได้ยืนคู่ถ่ายรูปกับเจ้าหญิงได้ด้วยค่ะ แต่รูปปั้นของเจ้าหญิงแอเรียลจะอยู่ด้านนอกสวนนะคะ ทั้ง 3 โซนที่เพิ่งพูดมานี้ เขาแจ้งว่าเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม แต่จริงๆแล้วปิดรับนักท่องเที่ยวตั้งแต่ 3 ทุ่มครึ่งนะคะ จัดสรรเวลากันดีๆนะ พิกซ่าพัท ในโซนนี้เราต้องจองตั๋ววันและเวลาก่อนเข้านะคะ เปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าไปจนถึงเที่ยงคืนแบบจุกๆ แต่ละคนเล่นได้รอบละ 1 ชั่วโมง ซึ่งเราไม่ได้เข้าไปค่ะ เพราะแอบกลัวมีเวลาไม่พอไม่คุ้มค่าบัตร ได้แต่แอบถ่ายข้างนอก ไม่รู้เพื่อนๆคิดเหมือนเราไหม แต่เรามองว่าเขาทำได้ดีเลยนะคะ ทั้งความน่ารักและความ create ของด่านต่างๆ บอกเลยว่าชอบมาก อยากจะเข้าไปเล่นด้วย แต่เสียดายมากเวลาไม่พอจริงๆค่ะ จากที่ดูกันไปในแต่ละจุดนะคะ ก็จะมีสินค้าน่ารักน่ารักขายเต็มไปหมดเลย โดยเฉพาะแถว Disney Merchandise Hall ต่อไปเราก็มาดูช็อปต่างๆกันดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง สินค้าทุกชิ้นเป็นสินค้าถูกลิขสิทธิ์นะคะ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆสายช็อปกันนะ สำหรับร้านนี้ถ้าซื้อครบ 200 จะได้ถ่ายรูปฟินกันฟรีๆนะคะ เอาใบเสร็จไปยื่นให้พี่พนักงานได้เลย ใน Asiatique มีตู้ถ่ายรูป Disney อยู่ด้วยกัน 2 จุดค่ะ และนี่คือแต่ละลายที่เรารวบรวมมาให้เลือกดูจากทุกตู้ค่ะ ทั้งหมดนี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ ต่อไปเราจะไปที่ไหนกันอีก ฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับ Disney 100 Village ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมค่ะ